คนทำกินสวัสดีครับผมก็กลับมาเจอกับผมอีกคลิปวิดีโอหนึ่งนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีเมนู americano ผึ้งมะนาวนะครับมาฝากเพื่อนๆกันนะครับโดยที่ผมจะเริ่มจากการที่เราทำ น้ำผึ้งมะนาวนะฮะด้วยการวิธีการใช้ตัว ลูกเลมอนเนี่ยนะครับเพื่อนๆในการดองกับน้ำผึ้งนะครับ ผมเลือกใช้เป็นมะนาวเลมอนนะฮะเพราะว่ามันจะลูกใหญ่แล้วก็สีสวยดีนะครับผม เริ่มแรกนะครับเรามาลดความขมนะฮะของตัวเปลือก เลมอนนะฮะด้วยการใช้เกลือนะครับเพื่อนๆขัดไปที่ผิวของลูกเลมอนนะครับขัดจน รู้สึกว่าตัวความมันที่ผิวของ ลูกเลมอนเนี่ยมีความลดน้อยลงนะครับเพื่อนๆเพื่อที่จะเวลาเราเอาไปดองกับน้ำผึ้งแล้วเนี่ยมันจะได้ไม่มีรสชาติของความขมนะครับ นะฮะเราก็จะขัดไปเรื่อยๆจนรู้สึกว่าตัวผิวเนี่ยมัน มีความมันน้อยลงนะฮะหลังจากนั้นผมจะเอาไปล้างด้วยน้ำเปล่านะครับเพื่อนๆแล้วก็ต่อด้วยการเอาไปแช่ใน น้ำอุ่นนะครับประมาณ 1-2 นาทีนะครับเพื่อนๆก่อนที่เราจะเอาไปหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ ส่วนชิ้นที่เราหั่นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเลยนะครับว่าชิ้นหนาชิ้นบางนะครับหรือว่าใครจะเลือกหั่นเป็นทั้งชิ้นเป็นแบบทั้งลูกเลยก็ได้หรือว่าจะเลือกหั่นเป็นครึ่งลูกนะครับก็ได้นะครับเพื่อนๆ เมื่อเราหั่นเสร็จแล้วนะครับได้ตามต้องการแล้วก็อย่าลืมเอาเมล็ดของมะนาวหรือว่าเมล็ดของเลมอนนะครับออกด้วยนะครับเพื่อนๆส่วนน้ำผึ้งนะครับผมก็ใช้เป็นน้ำผึ้งขวดนะครับที่เราหาซื้อได้ตามท้องตลาดโดยทั่วไปนะครับผมส่วนวิธีการดองก็ราดน้ำผึ้งลงไปที่ตัว ชิ้นของเลมอนที่เราหั่นไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับอันนี้ผมสาธิตให้เพื่อนๆดูแค่1ลูกนะครับก็จะใช้น้ำผึ้งไม่เยอะนะครับแค่ประมาณปิ่มๆนะฮะถ้าเกิดใครใช้ดองเยอะก็หาภาชนะที่ใหญ่กว่านี้ได้นะครับแล้วก็ปิดฝาให้สนิทแล้วก็ทิ้งไว้ในตู้เย็นประมาณ1คืนก็ใช้ได้แล้วครับ หลังจากที่เรา ดองเลมอนไว้กับน้ำผึ้งคืนนึง นะครับผมดองไว้คืนนึงนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับไอตัวน้ำผึ้งนะฮะ ก็จะมีความหนืดน้อยลงนะครับเพราะว่าน้ำเลมอนหรือว่าน้ำมะนาวครับก็จะไปผสมกับน้ำผึ้งนะฮะตอนนี้คือกลิ่นหอมมากเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับความหนืดก็จะลดลงนะครับในส่วนของเนื้อตัวเลมอนนะครับก็จะเริ่ม เหมือนประมาณว่าตัวความเปรี้ยวหรือว่าน้ำมันเนี่ยออกมาผสมกับน้ำผึ้งแล้วเนี่ยตัวเนื้อ ของเลมอนก็จะเริ่ม เหี่ยวๆประมาณนี้นะครับ ก็จะมีความ หวานเปรี้ยวอยู่ในตัวนี้นะครับอยู่ในตัวน้ำผึ้งนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาน้ำผึ้งตัวนี้ไป น้ำผึ้งเลมอนตัวนี้นะครับไปทำเมนู americano น้ำผึ้งเลมอนนะครับผมจะใช้อยู่ที่40 กรัมนะครับเพื่อนๆนะฮะแก้ว16 ออนซ์นะฮะที่ผมใช้วันนี้นะครับ ตวงไปเลย40 กรัมครับผม จะมีความหวานอมเปรี้ยวนะครับแล้วก็มีความหอม ของเลมอนนะครับเพื่อนๆ40 กรัมครับผม เติมน้ำไป3 ออนซ์หรือว่า90 ml ครับผม โอเค ใช้ตัวชิ้นของ เลมอนนะครับ รองไว้ที่ก้นแก้ว1ชิ้นพร้อมกับตัวน้ำที่เราผสมเมื่อสักครู่นี้นะครับ เพื่อให้ความเปรี้ยวมันออกมานะครับเพื่อนๆ ต่อไปเราจะไปสกัดน้ำกาแฟกันนะครับวันนี้ผมใช้กาแฟอยู่ที่17 กรัมครับเพื่อนๆกาแฟจาก เครื่องชงเล็กนะครับ ผมจะเผื่อเม็ดกาแฟไว้ สัก20 กรัมนะฮะ ผมจะมีแผ่นกระจายน้ำตัวนี้ช่วยด้วยนะครับ แต่ก่อนที่จะใส่แผ่นกระจายน้ำนะครับเพื่อนๆก็จะมี กระดาษกรองรองไว้ก่อน1ชั้นนะครับ แล้วก็ใส่แผ่นกระจายน้ำเข้าไป ประมาณนี้นะครับ ผมจะสกัดเอาน้ำกาแฟ 60 ml นะครับเพื่อนๆ โอเค เราได้น้ำกาแฟ 16 ออนซ์แล้วครับ นี่นะฮะ เครื่องเล็กสกัด แล้วก็เติมน้ำกาแฟดำเราลงไป เป็นเมนูง่ายๆนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าก็ต้องใช้ระยะเวลาหน่อย ใครที่ไม่อยากจะใช้เวลาดองตัว เลมอนกับน้ำผึ้งก็อาจจะใช้วิธีการใช้น้ำมะนาวกับน้ำผึ้งเลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใช้ตัว เลมอนดองน้ำผึ้งมันก็จะมีความหอมนะครับ มันก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับเพื่อนๆ ตกแต่งด้วยชิ้นเลมอนอีกสักชิ้นหนึ่งนะครับ ไว้ที่ ฝาแก้วประมาณนี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนู americano น้ำผึ้งเลมอนหรือว่า americano น้ำผึ้งมะนาวนะครับผมก็ เอามาฝากเพื่อนๆกันในคลิปวิดีโอนี้นะฮะเพื่อนๆใครอยากจะ ลองทำตามดูก็สามารถทำตามได้ตามที่ผมได้อธิบายในคลิปนะครับผมอันนี้ก็เป็นวิธีการที่ผมใช้นะครับเพื่อนๆก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามที่ช่องคนทำกินครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ